สวัสดีครับพบกับลุงพีแล้วนะครับใน Ant Farm ภาค 2 จะมาความดงความเดิมตอนที่แล้วก็ไม่น่าใช่ เพราะตอนนี้มันไม่น่าจะไปต่อได้เลย แต่รู้สึกเรามาไกลพอสมควร เราจะเผชิญหน้ากับสิ่งที่เรามีทะลวงอะไรให้มันทะลุยังไม่หยุดยั้งอาจจะปะทะปะทะปะทะ แป๊บหนึ่งนะ พี่ใจเย็นโอ้ บอกใจเย็นๆก่อนก็ได้ไม่น่ารีบเลยใช่ไหมใช่กับแกสิเฮ้ยอ้าวเอิร์ธโซนเดี๋ยวอ้าวเฮ้ย แล้วเบนซ์ซาซาผมล่ะมีคนดึงป้ายผมออกเหรอ อะไรพี่ไม่รู้ไอ้น้อง โถ่ เดี๋ยวป้ายมีคนดึงป้ายไปโถ่ ใครนะ ใครเป็นคนอยู่เบื้องหลังนี้ คือมีคนเอาป้ายเราไปคุณผู้ชม <laughs> คุณผู้ชมอย่าลืมนะครับถ้าใครอยากร่วมสนุกขึ้นป้ายแต่ตอนนี้ป้ายหายเดี๋ยวไปเอาป้ายเดี๋ยววางที่ใหม่จะทำที่นี่แหละนะอย่าลืมนะครับกดไลค์ subscribe แล้วแชร์ด้วยด้านล่างนี้เลยนะฮะไอ้รูปที่เป็นนิ้วโป้งผมเห็นเขียวๆแล้วมองเหมือนแคนตาลูปเลยพี่เอ้ยพี่กันมยมกับพี่เอาละ target inside อ๋อจ้ะเฮ้ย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 อ๋อจ้ะเฮ้ยจ้ะเฮ้ยอ๋อจ้ะอ๋อจ้ะอ๋อจ้ะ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 อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะเฮ้ยจ้ะจ้ะเฮ้ย เดี๋ยวป้องกันไว้ก่อนเลย เราต้องมอบความรัก ที่เรามี ถ้ารักคนอื่นไม่ได้ก็ต้องรักตัวเองก่อนจำไว้นะครับเด็กๆพี่การมยมเหมือนพี่การมยมมองเห็นแล้วโอ้ยฉับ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 ทำไมต้องฉับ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 นึกถึงเพลงตัดในการเลยฉับฉับฉับโถ่เอ้ยพี่เดี๋ยว เฮ้ยโอ้โหโอ้โหอ้าวเฮ้ยพังทั้งหมดเลยเฮ้ยเอ้ย โอ้โหโอ้โห พี่ please เดี๋ยว แบทแมน ฉันคือบรูซเวนนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยรู้จักไหมบรูซเวนโอ้ย รู้จักไหมโอ้ย อ๋อสงสัยจะไม่รู้จักพี่เดี๋ยว อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง เขาบอกว่ายิ่งห้ามก็ยิ่งยุแต่ผมไม่ได้บอกห้ามเลยนะผมบอกว่าอย่าสงสัยเขายังไม่แต่งงาน เอาละเฮ้ยจะปึ๊บนี่เราลงอย่างนี้ฮะสไตล์การลงของเราโอ้โหโอ้โห เอาวันดี มันไส้ไททันเบด ไม่มีใครรู้ด้วยอ่ะ <laughs> ไม่เราต้องทำภารกิจเราถึงจะได้เราอย่าขโมยลักทรัพย์ผิดศีลคนที่สองเดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวจะมีคนขโมยเรา นี่ไงเดี๋ยวเราแบบ สายเราสายหมอบ สายคือหมอบสายหมอบคือหมอบกระสุนหมอบกระสุนนี่แหละสายหมอบ หรือว่าเราจะไปเปิดกองวิ่งตะลุยบุกฝ่าฟันไป เดี๋ยว พร้อมนะครับพร้อมนะครับเฮ้ยเราต้องผลักไอ้นี่ตกไปโชคดี bye bye โอ้ยโอ้โหมันเกิดใหม่เว้ย โอ้โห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 โอ้โลภโลภโลภโอ้โหโลภเป็นไงล่ะโลภ โอ้แล้วของผมอยู่ในดงอ่ะ อยู่ในดง ทั้งดาวทั้งอะไรอยู่ในดงกันหมดเลย ไอ้โครงกระดูกหายไปไหนหมดที่ไหนได้ เฮ้ยอยู่ในดงอ๋อ โอ้โหพี่ผมมาเก็บดาวดาวล้านดวงเอ้าพี่ยิงผมเร็วเร็วดาวนับร้อยที่อยู่บนท้องฟ้าจะมีไหมนะอ่ะผมขอยืมก่อนเดี๋ยวผมมาคืนนะพี่ไหน Titan Blade เดี๋ยวผมมาคืนพี่จริงๆ Iron Golem ใช่ไหมเดี๋ยวผมสร้างให้เป็นฝูงเลยเฮ้ยอะไร Titan Blade โอ้ข่าวนี้แหละขอยืมก่อนนะขอยืมก่อนเดี๋ยวผมมาคืนจริงๆเดี๋ยวผมมาคืน จริงเดี๋ยวผมมาคืนจริงๆ ผมไม่ได้ลักนะ ผมหยิบผมตีคืน อันนี้จริงๆฮะผมเดี๋ยวผมมาคืนคือเราต้องมีเจตนานะถ้าเกิดว่าเราคิดชั่วที่อยากจะขโมยเนี่ยรับรองว่าในอนาคตเราได้รับผลแน่นอนแต่เรายืมไงเรายืมเรา borrow อ่ะเรายืมเพื่อที่จะบอกว่าเอ้ยช่วยแล้วก็เอามาคืนแน่นอนนี่ promise แน่นอนเฮ้ย เดี๋ยวมาเฮ้ย Titan Blade ทำไมTitan Blade Titan Blade โอ้ยโอ้โห Titan Blade โอ้ย โอ้ย เฮ้ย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  โอ้ยโอ้โห เฮ้ยโอ้ โอ้ อยากจะ keep inventory มาก แต่มันจะไม่สนุกเฮ้ยยาสีเป็นยายายาสีเป็นยายาสีเป็นสีเพิ่นยายาเพิ่นยายายาสีเพิ่นยา โอ้โห ผมรับดูได้ถึงพลังอันน้อยนิด โอ้โห โอ้โห โอ้ยทำไงเนี่ย ใครจะใจดีที่แบบว่า นี่เดี๋ยวเราค่อยๆ โห ตีมันทีละตัว อยู่กันกี่ตัวนะ อยู่กันเป็นไอ้นี่เลย โอเค ได้เวลาลงไปแล้วฮะ ดาบเดิบค้อนคืนโอ้โหไม่มีที่ขุด ชีวิตมันจะรันทดอะไรขนาดนั้น ที่เหลือ ต้องฝ่าฟันโอ้โห ผมจะใช้วิธีเทคนิคนะผมจะใช้เทคนิคของผมนะ คือแบบขุดดินแล้วโผล่ไปฝั่งนู้นอะไปโผล่ตรงกระจกฝั่งนู้นอะไม่งั้นตายแน่ๆเฮ้ยเนี่ยแต่ผมได้รับพลังแอนแอนของคุณผู้ชมมาที่คุณผู้ชมกดไลค์และคอมเมนต์ว่าผมได้แชร์ผมจะช่วยแอนแอน นี่แหละผมได้รับพลังมาแล้ว พลังที่จะสู้ต่อไป ไม่ยอมแพ้ไม่ยอมถอย แต่ถ้าเกิดมันมาเยอะก็ว่ากันอีกเรื่องนะ เดี๋ยวต้องยึดอาณาจักรนี้ ทีนี้เราจะครองที่นี่ละ <laughs> เป็นโอ้ยโอ้บุตรถืดแม่ ขาเนียนมากเลยนะฮะใช้ครีมอะไรครับเนี่ยใช้ครีมที่ดึงน็อตออกอ่ะ คนละครีมนะพี่น้ำมันครีม โถโอ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย we got an arrow boy เอ้ยโบนะฮะไม่ใช่ arrow นี่ได้ arrow มาแล้ว นี่แหละของเขาดีจริงๆนะโอ้โหมันเกิดอีกปิดละไปทางนี้ก็ได้ โอ้โห ใช้มือนี่มันทรมานมากเลยเนี่ยถ้าเป็นเรื่องจริงนี่มือคงร้าวไม่ใช่มือร้าวอะมือหักแน่นอนนี่เป็นทางกลับบ้านของเรา เดี๋ยวเราต้องเอาดินก่อนเอ้ยไม่ใช่ดินนี้เดี๋ยวเราต้องเอาดินก่อนคุณผู้ชมเพื่อเป็นป้องกันนะป้องกัน โอ้โหอาหารนี่ไม่มีอะไรกินเลยจริงๆ นี่มัน ant farm แบบไหนเนี่ย มัน hardcore จริงๆ นี่เราไปอย่างงี้ โอ้โห Hello Yeah, you know, three men, four men. You cannot shoot me, bro, because I'm the middle of the glasses. You cannot shoot me. เข้าใจปะเนี่ย Understand. ครั้งนี้ ลุงพี จะรอดหรือไม่ โปรดติดตามตอนยังนี่ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลย โอเคเอ้ยโอ้โห ผู้ใดนั่นมีหมวก ไม่ได้เจอกันนานสบายดีไหมฮะ ครั้งล่าสุดที่ผมเจอพี่ใน hardcore พี่ทำผมจบ episode ที่13อ่ะผมจำได้ไปละ13หรือ11นะคุณผู้ชมจำไม่ได้ <laughs> จำซีรีส์ตัวเองไม่ได้เอ้ยเร็ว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  back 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 โอเคของเขิงยังอยู่อ๋อป้ายังอยู่โอเคโอเคโอเคเอาของเอาดาบเก็บอ๋ออาริกาโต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  so much โอเค โอเคฮะเดี๋ยวก่อนอื่นผมได้ดาวแล้ว เอาละ skeleton ใช่ไหม skeleton dungeon medal zombie spawner โอเค zombie pigman dungeon โอเคครับอันนี้สีขาวพร้อมครับ โอเควันนี้เราเอา สองแผ่นป้ายสองแผ่นป้ายนะครับคุณผู้ชมครับสองแผ่นป้ายวันนี้เปิดจะได้ของอะไรครับ โอเคเดี๋ยวเราไปวางตรงนี้ก่อน First Glory ที่เราของเมื่อ part ที่แล้วนะครับ First Glory เป็นเบนซาซา จำได้ คนที่2ของเราวันนี้ คนที่2นะครับผมที่กดแชร์ที่กดไลค์และแชร์ใน YouTube วิดีโอนี้นะฮะ ลิปตันบลูของ part แรกนะครับ โอเคฮะลิปตันบลูขอแสดงความยินดีกับลิปตันบลูด้วยนะครับ เย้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  โอ้โห ปกป้อง Earth Zone นะเข้าใจไหม โอ้โหมีแสดงว่ามีหลายที่แสดงว่ามันต้องให้เก็บ4อันเหรอ อ้าวเฮ้ยพี่นี่อ้าวเฮ้ยว่าไงลูกชาย
ว่าไงฮะพ่อ
ไม่ต้องมากลับไปดิสนีย์แลนด์ไป เอ้ยโอ้ตกใจแบทแมน เฮ้ยเดี๋ยวมันมีกี่ที่สอดส่องก่อนเปิดทางเปิดทางถ้าเกิดมีแต่ละที่แต่ละโซนมี4เหรียญ4 medal แสดงว่าเราต้องเก็บให้หมดนะฮะ dungeon ไปขุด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 ไป ฮัลโหล ใช่แล้วคุณผู้ชมมันมี4มันแสดงว่าที่หนึ่งเนี่ยมี4ที่นะฮะ เฮ้ยเราเพิ่งทำ ฐานที่มั่นพังเป็นแค่หนึ่งเองไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะไปยึดตรงนั้น เป็น stronghold ของเรานะฮะ and stronghold ซึ่งจะมีคุณผู้ชมเนี่ย เฝ้าผมอยู่ในนั้นซึ่งผมจะสร้างกองทัพของผม กองทัพ and ซึ่งจะมีคุณผู้ชมอยู่ในนั้นคนที่กดไลค์และแชร์มีทั้งเบนซ์ซ่าซ่าและก็ลิปตันบลูชื่ออะไรลิปตันบลูเท่มากเลยเนี่ย ตอนยอมตายก็ได้ผมพร้อมที่จะลุยแล้วมา ผมพร้อมแล้ว ผมพร้อมจะลุยแล้วมานานแล้วแต่รู้สึกว่าที่เกิด skeleton มันถูกห่อหุ้มด้วย obsidian เราต้องขุดใต้ดินไปเพื่อจัดการก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะ เอ้ยนี่นะ เฮ้ยนี่นะโอ้โห เฮ้ยนี่นะ เจออาวุธตัวเองเป็นไงล่ะเอาเฮ้ยอาวุธ เฮ้ยจึ๊ฮึบ เฮ้ยจึ๊ฮึบ เฮ้ย จึ๊ฮึบเรียบร้อยครับ พี่การมายมโอ้โห ต้อง fight for you เฮ้ยยะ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 เฮ้ยอาเฮ้ยยะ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 ฮับอดเฮ้ยยะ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 ไปแล้ว โอ้ยโอ้ย เอาสิ เอายิงกันเองเอายิงกันเองผมไม่เกี่ยวนะผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวเอาตามสบายฮะเฮ้ยยิงกันทำไมวะยิงกันทำไมเฮ้ยแกยิงฉันก่อนนะยิงทำไมเล่าโถ่ใจเย็นสิเราเป็นพวกที่ผีเดียวกัน เฮ้ยเราเป็นพวกผีเดียวกันนะยิงกันทำไมเนี่ยยิงกันทำไมยิงไอ้คนที่อยู่ด้านล่างสิวะเออดีดีอ้าวดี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 เยี่ยมเยี่ยมบวกกันแล้วฮะบวกกันแล้วฮะต่างฝ่ายต่างบวกกันแล้วครับบวกโอ้เรียบร้อยครับบวกกันแล้วอ่ะบวกกันแล้วฮะโอ้โหมีแบบว่ารู้สึกเนี่ยทะเลาะกันเองไง เป็นไรลูก ฮะเป็นไรอ่ะ
I'm the Barbie girl in the world, like an ending, if it's acting.
ฮะ Barbie girl เหรอโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ้ Barbie girl ตรงนี้อย่าเบียดกันสิ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเฮ้ยโหพี่แกเบียดกันเกือบมาได้แล้วอ่ะ เดี๋ยวส่องก่อนส่องก่อนจุดตรงนี้โอเคเราขุดตรงไปเรื่อยๆจะเจอ spawner ขอให้โชคดีกับการ เบียดเบียดกันนะครับไปละ ยิงกันเองละยิงกันเองละโชคดี เรามีแต่ ยิงมา โชคดีโหเสียงแบบก้องกังวานมากโอ้ธนูโอ้โห โอ้โหเอาละฮะศึก skeleton fight นะครับระหว่างไอ้โม่งนะฮะอย่าพี่อย่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยระหว่างศึกไอ้โม่งกับไอ้โม่ไอ้เม่งไอ้เม่งไอ้เม่งเป้งเป้งตายแล้วบวกกันแล้วฮะสองคนอ้าวยิงแล้วสองคนอ้าวกระตุกไปคนนึงกระตุกเรียบร้อยครับเก็บส่วนที่เหลือเอาละฮะยิงกันเองสองคนเอายิงกันเอง <laughs> เป็นไงล่ะฮะ คนทำชั่วมักจะได้รับผลชั่วตามมาอยู่แล้ว <laughs> เอาละ เรามีอย่างเดียวคือมุ่งหน้าอย่าผมกลัวพี่มากเลยตรงเนี้ยโอ้โห ไกลความจริงแล้ว โอ้โหหมุนกันติ้วติ้วติ้วเลย ตายแล้ววันนี้ ถึงเวลาของแกแล้ว โอ้โหมันหมุนติ้วกี่ตัวเนี่ย เฮ้ย จบชีวิตแกแล้ว skeleton หยุดหมุนติ้วได้แล้ว
ติ้ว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 
หมุนมากใช่ไหม ติ้วติ้วไปต่อไปเถอะ โอเคฮะภารกิจของเราวันนี้ทำลายที่เกิดของมันทั้งตรงนี้เดี๋ยวเราจะยึดตรงนี้เป็นที่ศูนย์บัญชาการ Ant Ant Stronghold นะฮะซึ่งจะมีทหารเฝ้าไว้ก็คือทหารก็คือคุณผู้ชมที่ได้กดไลค์และแชร์ชื่อไว้นะฮะ คราวนี้แหละเราจะได้มีกองทัพเฝ้าบ้านบ้าง เฮ้ยเอาละ เคลียร์ ตื่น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 ละเหลือจากการลูกน้องที่เหลือ เอาละเอาละ เรียบร้อย ร้อยครับคุณผู้ชมครับ เรียบร้อยฮะ เป็นไปได้ว่า เราอาจจะยึดได้แล้วครับ มันไม่เกิดแล้วครับคุณผู้ชม โอ้ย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  I think wrong I think wrong ที่เหลือจากการพวกนี้เร็วเร็วเร็ว come on come on boy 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 ยิงกันเองแล้ว come on boy เอาเฮ้ยธนูหมด ธนูหมด เฮ้ยมาจากไหนกันเนี่ย โอเค เรียบร้อยคุณผู้ชมครับ เราเคลียร์แล้ว เราเคลียร์ที่นี่แล้ว ออกไปสู่โลกกว้างโอ้โหโลกกว้างไปโลกกว้างโอ้โลกกว้าง โลกกว้างของหนูโลกกว้างของหนูเฮ้ย เราจะไม่ยอมหนูไม่ยอมแน่เบนซาซ่ากับลิปตันบลูจะให้กำลังใจเราจนหยดสุดท้ายใช่ไหมพี่การมยม เรายึดได้แล้วเนี่ยจะต้องเปลี่ยนหน้าตาด้านหลังนี่เป็นหน้าตาเรา ไอ้ยาปตาปะจะฮึบฮึบไอ้จะฮึบฮึบตกไปซะ เรายึดได้แล้วครับคุณผู้ชมครับแท็กหน่อยครับ ก่อนอื่นเราต้องตกแต่งต้องหาเตียงหาอะไรสตริงหาอะไรต้องหาแมงมุมจัดการ แล้วก็สร้างเตียง โอ้โหอาปากกินปากไม่ใช่เรื่องตลกนะครับ อย่าพี่เล็งเขาเล็งแล้ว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 เตรียมตัว deploy เป้าหมาย <laughs> พี่โอ้ผมหาทางขึ้นก่อนพี่โอเคเรายึดได้แล้วนะครับ ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี นะเอ้ยโอ้โหไปละ โชคดีพี่ เอ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โหกำลังจะขึ้นจะกลับบ้านด้วยโอ๊ย โอ๊ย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 โอ้โหโอ๊ยไม่สู้ไม่สู้อ๋อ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋ออ๋ออ๋อไปแล้วไปแล้วก็ได้ไปก็ได้เฮ้ย เฮ้ยโอเคเบนซ่าซ่าลิปตันบลูฝากจัดการด้วยนะ โอเคเดี๋ยว ผมไปใช้เวทมนต์คาถา ทำให้เบนซ่าซ่ากับลิปตันบลูกลายเป็นคน ด้วยคำนาจที่ผมมีทั้งหมด จงเสกให้พวกเจ้า กลายเป็น คน เย้ว่าแต่เราไปเอาพลังมาจากไหนวะเนี่ยผมได้เพิ่มเติมอะไรนิดหน่อยคุณผู้ชมครับไม่ต้องห่วง พวกเขาจะเฝ้าที่นี่ใช่ไหมตอบสิ
ใช่ฮะใช่ฮะ
ดีมาก ที่นี่ละเบนซาซ่ากับเบนตัมบูฉันสู้คนเดียวคงไม่ได้พวกเจ้าต้องเฝ้าที่นี่ไว้เข้าใจไหมรับทราบนะ
รับทราบครับ
ดีมากเจ้ามดน้อยทั้งหลายแกคือลูกมดฉันคือพญามดแอนแอนจำไว้ไปละโชคดีดินแดนมัชรูมถ้าเดาถ้าคาดว่านะผมคาดว่านะ แค่คาดนะ ผมว่านะมันต้องเป็นดินแดนของ ไอ้ creeper แน่นอนเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งมาตอนนี้เดี๋ยวเอ้ย โอ้โห พี่เดี๋ยวค่อยๆคุยกันค่อยๆ โอ้โห ดินแดนแมงโอ้พี่เอ้ยว่าไงวะพี่ช่วยผมด้วยนะขอร้องละช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยเฮ้ยพวกมันมาแล้วพี่เฮ้ยเราโตใครโตจับมาจับมาจับมาเพิ่มโอ้โหขนลุกขนชันกันเลยทีเดียวอยู่กันลังตัวเองดีกว่าเดี๋ยว part ต่อไปจะพาเบนซ์ซ่ากับลิตเติ้ลบลูไป ฐานของเราเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
<laughs> คุณผู้ชมครับวันนี้ลุงพีคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะถ้าใครอยากจะเป็นกองทัพ NN อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe และแชร์ด้วยนะฮะใน YouTube นี้แล้วก็บอกว่าไอ้ผมได้แชร์แล้วลุงพีจะสุ่มผู้โชคดีนะครับผมถ้าคุณผู้ชมชอบอยากให้ลุงพีเล่นต่ออีกอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้านล่างนี้เลยครับ <laughs> และอย่าลืมนะครับเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์จากเกมด้วยครับบ๊ายบายครับ เอาละครั้งต่อไปเราจะสร้างกองทัพคุมที่นี่คุมที่นั่นคุมที่นู่น
เจ้านายฮะ
เอาไงลิตเติ้ลบลู
แล้วผมจะหาจากไหนอะฮะ